สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนลุงเจี๊ยบนะคะ เป็นลานกางเต็นท์เหมือนกัน อยู่จังหวัดสระบุรี นี่วันนี้เรามากันก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยหนาแน่นมากนะคะ เนื่องจากก็เป็นวันอาทิตย์คนก็เริ่มจะทยอยกันกลับบ้านแล้ว นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นจุดที่เรากางเต็นท์กันนะคะ ก็จะอยู่ติดกับลำธารเลย บรรยากาศดี ป่ากางเต็นท์ไวมาก นะ
แต่นี้กลับมาโยนก็เสร็จแล้ว
นี่วันนี้เราไม่ต้องเอาโต๊ะออกมาเพราะเรามีโต๊ะด้วย
นี่คือจริงเปล่าไม่มีเลย จ้า
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ลานกางเต็นท์ลุงเจี๊ยบนะคะ จะอยู่จังหวัดสระบุรีนะคะ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ ประมาณ3เดือน ก็พอมีนักท่องเที่ยวเริ่มรู้กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นปากต่อปากนะคะ เพราะ ทางลุงเจี๊ยบนะคะ ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์หรืออะไรนะคะ ไอ้อ้วนทำอะไร น้ำเย็นไหม เย็นไหม ที่นี่นะคะ เขาจะรับเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ต้องการมากางเต็นท์เท่านั้นนะคะ ค่ากางเต็นท์ก็จะอยู่คนละ130บาทนะคะ ส่วนเด็กฟรีนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจำกัดอายุความโตด้วยหรือเปล่า แล้วก็จะมีไฟฟ้าให้ใช้ แล้วก็มีห้องน้ำให้บริการ แล้วก็ร้านค้านะคะ ก็จะเป็นภาพของตอนกลางคืนนะคะ เราเจอฝนกันไปนะคะ นี่สภาพเต็นท์เราก็จะเป็นแบบนี้ ค่อนข้างจะเละนิดนึง แต่ก็ยังดีอยู่ ดีที่พื้นไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่ นี่จะเป็นน้ำนะคะ น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสี นี่บรรยากาศตอนเช้า ฝนโปรยปลายทั้งคืน เต็นท์เราก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ เละๆเทะๆ
โดนฝน
<laughs> อาหาร
ปะทะฝนทั้งคืนเลย
โดนฝน ดีนะกินข้าวกันข้าวเย็นกันเสร็จแล้วอะ
ปะทะกับฝนเลย
แล้วฝนก็ลงเลย นี่แล้วมันก็ตกทั้งคืน
แต่มัน ยังดีมันลงแต่ว่ามันไม่มีนี่ไม่มีลมไงถ้าตกฝนตกนั่นนะ
มีแต่ฝนไม่มีลม
ตอนเช้าเหมือนจะหยุดแล้ว
ตกอีก
ตกอีก
ตกปล่อยๆทั้งคืน
อะ
น
หน้าเลยเหรอ
ี่บรรยากาศ โอ้โหน้ำน่าเล่นมากอ่ะ ฝนโปรยปลายตลอดทั้งคืนเลย นี่อาหารเช้าเราอร่อยไหมป๋า
หมดไปละป๋องหนึ่ง
มาม่าอะไรอีก
อาหารเช้า ปังปิ้ง
โอ้วันนี้เรากินแบบเบรคฟาสต์
ปังปิ้ง
นี
ชิว่
อาหารเช้ากับบรรยากาศชิลๆชิลไหม
ชิวเลย
เมื่อคืนชิลปะล่ะ
ชิวเลย
ไม่ต้องนอน กว่าจะได้นอนเฮ้ยแต่เมื่อคืนเราก็นอนเร็วนะเอาจริงๆเพราะ
อ๋อก็เขาหลับไปแล้วรอบหนึ่งหลับไปตอนห
เออั
วค่ำอ่ะแล้วตื่นมาสะดุ้งตื่นมาตอนประมาณ5 ทุ่มมั้ง
เออ
ทีนี้ก็นอนไม่หลับเลยเพราะว่าฝนหยุด ตกเที่ยงคืนกว่าออกไปเดินมาแป๊บหนึ่ง
อืม อืม เพราะว่าปกติเราอยู่บ้านเรา4-5
ออก
ทุ่มเรานอนแต่เมื่อคืนเราอะประมาณ2 ทุ่มกว่า3 ทุ่มเราก็นอนเข้านอนแล้วอะ แต่ดีที่เรากางเต็นท์เรียบร้อยแล้วกินข้าวกันเสร็จแล้วฝนลงพอดี อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อืม
เหรอครับ อร่อยไหม
เออ อร่อยไหม
อร่อยปะ
เยี่ยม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 
<laughs> เป็นปลายร้องใหญ่เลย บรรยากาศดีมาก แต่วันตอนนี้ยังไม่มีใครเล่นน้ำหรอกหนาว เช้าอร่อย
ฟินเลย
นี่ก็ซดฟินเหมือนกัน
กับบรรยากาศฝนปล่อย
เออ เอาป่าค่าใช้จ่ายเข้ามาที่นี่เท่าไหร่
ๆจริงๆก็คือค่าใช้จ่ายเขาจะคิดเป็นคน ค่าใช้จ่ายเขาจะคิดเป็นคน คนละประมาณ130 บาทผู้ใหญ่แต่ถ้าเด็กอ่ะเขาจะดูขนาดความโตแล้วเขาจะดูอีกทีหนึ่งว่า
อืม
โตขนาดไหนถ้าเด็กเล็กๆอ่ะจะไม่เสีย
อืม
เขาก็คิดแค่คนคนละ130แค่นั้นแหละ
อืม
ถ้าเรามากางเต็นท์นะ
อืม แต่เต็นท์เขาไม่มีให้เช่าใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ของน่าไม่มีให้เช่าหรอกเราต้อง
ใช่เพราะว่าที่นี่เขาเพิ่งเปิดได้แค่3 เดือนเอง
ใช่เราต้องเตรียมเราต้องเตรียมของมาเองถ้าเราจะมากางเต็นท์
อืม แต่ที่เขามีให้ก็คือมีห้องน้ำแล้วก็ไฟแค่นั้นแหละ แล้วก็มีร้าน ขายของชำ
มีร้านค้าแล้วก็มีไฟให้ใช้มีจุดเลยหลายจุดอยู่
อืมนี่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นบ้านสวนทานริมภูนะคะ อยู่ติดกับ ลานกางเต็นท์ลุงเจี๊ยบเลยนะคะ ใครจะมานะคะก็ search ใน Google Map ได้เลยนะคะว่าบ้านสวนทานริมภูนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลยกับสวนลุงเจี๊ยบนะคะ ไงเต็นท์เราสภาพเต็นท์เรา ฝนมาอีกละลอกหนึ่ง
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย